สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์ลูกหมูนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์นิเวร่ารามอินทรากมเจ็ดค่ะ แล้ววันนี้ลูกหมูก็จะมารีวิวนะคะ เป็นตัว Open Cab นะคะ XLT เดี๋ยวลูกหมูจะมาบอกและเรื่องสเปคราคานะคะ แล้วก็ คันนี้เขาแต่งอะไรกันไปบ้างนะคะ เวลานี้ก็ ประมาณ ห้าโมงกว่านะคะ แดดอาจจะส่องมาบ้างนะคะ รถคันนี้นะคะจะเป็น Open Cab นะคะ รุ่น XLT เครื่องยนต์ สองจุดสอง ค่ะ เกียร์ หก สปีดนะคะ ออโต้นะคะ ขับ สอง ยกสูงนะคะ ตอนนี้ที่ลูกหมูถ่ายอยู่จะเป็นสีดำนะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ นี่นะคะ รุ่นนี้นะคะมีด้วยกันหลายสีนั่นก็คือสีดำ สีเทาดำ สีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็สีขาวนะคะ แล้วก็สีแดง สีน้ำเงินนะคะ สีที่นิยมนะคะก็จะเป็นอ่าสีออกทึบๆก็คือสีดำนะคะ คันนี้ ตัวนี้เป็นแต่ง Hammer รอบคันเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าลูกหมูแต่งอะไรกันไปบ้าง อันนี้เห็นได้ชัดเลยนะคะ แบบเด่นเลย เป็นชุดกันชนหน้า Hammer นะคะ คือแบบใส่มาแบบเต็มชุดเต็มเหนียวไปเลย นี่นะคะ พร้อมกระจังหน้า ลูกหมูถ่ายอาจจะมีฝุ่นหน่อยนะคะ ต้องขออ่าขอโทษทุกคนด้วย เพราะว่าลูกค้ารับรถไปแล้วหนึ่งวัน แล้วก็อ่ากลับเข้ามาที่โชว์รูมนะคะ อ่ากลับมาสอบถามเพิ่มเติมนะคะ อยากได้รถอีกคัน แต่ว่าก็อาจจะมีฝุ่นนิดหน่อย อ่าชุดกันชนหน้า Hammer นะคะ ตัวนี้จะเป็นเหล็กแบบ ตันๆอ่ะทุกคนเคาะให้ดู อ่ะเหล็กแบบตัน คือมีมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะหนักเลยค่ะ ชุดกันชนหน้า Hammer นะคะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น ที่ลากจูงนะคะ ติดมากับตัวรถ เออขออนุญาตค่ะ ติดมากับชุดกันชนหน้า Hammer นะคะ จะเป็นห่วงแดงนะคะ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นแบบห่วงรูปแบบอื่นนะคะ ก็สามารถบอกลูกหมูได้นะคะ มี accessory ของ Hammer เพิ่มเติม สามารถเลือกได้เลย แต่ว่าเรื่องราคาก็จะมีหลายราคานะคะ Hammer สวยๆเลย มาพร้อมนะคะ กระจังหน้า กระจังหน้าตัวนี้เป็นชิ้นแยกนะคะ ไม่ได้ชิ้นเดียวกับชุด Hammer นะคะ กระจังหน้าใส่เป็นทรงแบบ Raptor นะคะ ก็เป็น Ford นะคะ F O R D นะคะ เป็นนูน สาม ดี ตรงนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านนะคะ ให้เข้ากับตัวชุดกันชนนะคะ มาพร้อมนะคะ ไฟนะคะสามจุดนะคะ ตรงนี้ลูกหมูใส่เป็นสีขาวนะคะ ไฟแบบใหม่ให้ลูกค้านะคะ ข้อดีของไฟใหม่ก็คือมันจะค่อนข้างที่จะทนกว่าแบบเก่านะคะ ถ้าแบบเก่ามันอาจจะมีแบบสีเหลืองสีอะไรนะคะ อันนี้ลูกหมูใส่ รุ่นใหม่ให้ลูกค้าเลย แล้วก็ขอลงมานิดนึงข้างใต้นะคะ คันนี้จะใส่เป็นกันกระแทกนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ เป็นนี่เลยอ่ะ เห็นไหมเอ่ย กันกระแทกนะคะ เป็นของยี่ห้อ Hammer เป็นเหล็กนะคะ ตัวนี้นะคะต้องซื้อแยกนะคะ ไม่ได้เป็นชุดเดียวกับ Hammer นะ นี่นะคะ โอเค Hammer ตัวนี้นะคะ ก็จะมีไฟตัดหมอกนะคะ ตรงนี้เพิ่มมาให้สองดวงนะคะ ก็จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็สีเหลืองนั่นเองค่ะ มาพร้อมนะคะ ตัวนี้ไฮไลท์เด็ดของงานค่ะ แต่ง Hammer ไปแล้วนะคะ ไฟมัสแตงนะคะ ต้องมีทุกคน ตัวนี้นะ เดี๋ยวลูกหมูจะไปเปิดให้ว่าไฟมันขึ้นแบบไหน จะเป็น daylight ตรงนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มไฟสามขีดนะ แล้วก็จะเพิ่มวงแหวนตรงนี้เป็นสีเหลืองนะคะ หรือลูกค้าจะเลือกเป็นสีแดงได้นะคะ ก็ราคาต่างกันนิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะ เดี๋ยวลูกหมูเปิดให้ดูดีกว่าว่าไฟมันขึ้นแบบไหน มา สักครู่นะคะ อ่ะ นี่นะคะ เป็นไฟมัสแตงนะคะ ตัวนี้ เห็นไหมเอ่ย ไฟสามขีดตรงนี้นะคะ แล้วก็หลอดแก้วนะคะ อ่า เป็นสีเหลือง หรือว่าจะเลือกเป็นสีแดงก็ได้ แต่ว่าสีแดงนี่อาจจะมีส่วนต่างนิดหน่อยนะคะ มาพร้อม daylight นะคะ ตัวนี้ อ่า สวยงาม เดี๋ยวตอน เดี๋ยวดูตอนลูกหมูเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ว่าไฟมันจะสวยขนาดไหนอ่านี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย ไฟเลี้ยวนะคะ จะขึ้นแบบนี้นะคะ จะซิงค์ทำงานคู่กับตรงนี้ ชุดกันชน Hammer นะคะ อ่าดูใกล้ๆ สวยงาม ขออนุญาตดับเครื่องนะคะ เดี๋ยวคลิปไม่ค่อยได้ยิน โอเค มาต่อกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไฟนะคะ เป็นมัสแตงแล้วนะคะ เดิมๆเป็นโปรเจคเตอร์ แล้วก็ใส่เพื่อความดุดันนะคะ ข้อไฟหน้านะคะ ข้อไฟท้ายนะคะ เขียนว่า Ranger นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ สกู๊ปใส่มานะคะ เพื่อความสวยงาม ตรงนี้ถ้าเรียกนะคะ เขาจะเรียกเป็นทรงฟิตนะคะ หรือว่าทรงแรดบ้านเรานั่นเอง จะเป็นสีดำเงานะคะ กับสีด้านนะคะ สลับกันตัวนี้ ลูกหมูทำการแปะนะคะ แล้วก็ยิงซิลิโคนให้ลูกค้านะคะ เหนียวแน่นหนึบมากเลย ถ้าลักษณะทรงมันจะออกค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ ว่าบางคนแบบเออใส่ไปแล้วอาจจะไม่ชอบทัศนวิสัยมองอาจจะมองเห็นไม่ค่อยถนัดนะคะ หรือว่าบางคนใส่ไปนะคะ ความสวยงามใช้งานปกติก็แล้วแต่ความชอบนะคะ มาดูด้านข้างดีกว่าค่ะ ด้านข้างเห็นเรียบๆคลีนๆอย่างนี้นะคะ ไม่เบานะคะ ตัวนี้เลย ล้อแม็กนะคะ ลูกหมูอ่ะให้ลูกค้าเลือกนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นแม็กเลนโซนะคะอ่าจะเพิ่มส่วนต่างนิดหน่อยนะคะแม็กเลนโซนะคะ เป็นลาย สิบสอง รูเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆคือมันจะเป็นแม็กแท้ค่ะแบรนด์ไทยนะคะ จะคุณภาพดีกว่าแม็กทั่วไปหน่อยนะคะ แต่ก็ต้องเพิ่มส่วนต่างนะ ถ้าสมมุติลูกค้าคนไหนอยากได้นะคะ พร้อมยางนะคะ เป็นของฮันคุกนะคะ ยางก็ตัวนี้เป็นของฮันคุกขนาด สองหกห้าทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบหก นะคะ ดูยางตรงนี้ ลูกหมูใส่ให้เป็นปีใหม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ทุกคน ออฟยางเขาจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะคะ ดูตรงนี้ อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะ คือลูกค้าบางคนเข้าใจว่ายางเนี่ยจะใหญ่หรือไม่ดูใหญ่เนี่ยอยู่ที่แม็กไม่ใช่นะคะ จะอยู่ที่ยางด้วยว่ายางออฟใหญ่ขนาดไหนนะคะ ทุกคน อันนี้ลูกหมูใส่แม็กแค่สิบหกเอง แต่ว่ายางเนี่ยลูกหมูเลือกเป็นออฟใหญ่นะคะ ก็ดูทำให้ดุดันขึ้นมาแบบสวยออฟโรดเลย ดอกยางนะคะ สวยงาม แล้วก็รับกับซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อเป็นขนาดหกนิ้วนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะแบบหมุดนะคะ หมุดตัวนี้นะคะไม่ได้ยึด ติดกับตัวรถนะคะ เป็นการยิงซิลิโคนนะคะ ถ้าเบื่อแล้วก็สามารถถอดออกโดยง่ายดาย แล้วก็ครอบแก้มนะคะ ครอบให้เป็นสีดำปกติเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำจากโรงงานอยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้นะคะ ครอบเบ้ามือจับกับเบ้ารอง คือตัวนี้ก็ลดรอยนะคะ แล้วก็คิ้วกันสาดลูกหมูติดให้เป็นของเรนเจอร์เลย เพราะว่าเดิมๆจากโรงงานนะเขาไม่มีคิ้วกันสาดนะคะ ทุกคน บันไดข้างนะคะ มาจากโรงงานรับน้ำหนักได้ประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะ ตัวนี้ค่ะ ข้างหน้า Hamer แล้วข้างหลังมันก็ต้อง Hamer นะทุกคน ตัวนี้จะเป็น roll bar Hamer นะคะ Hamer ตัวนี้ลูกค้าติดเป็นลักษณะแบบทรงกลม คือมันแบบเนี่ยค่ะ ฟังเสียงมันแข็งแรงทนทานมากนะคะ ตัวนี้ มาพร้อมนะคะ ไฟเบรกนะคะ ดวงที่สาม อ่า ตัวนี้ คือการใช้งานเนี่ยมันก็ แข็งแรงทนทานกันเลย แล้วก็ยึดกับกระบะ liner นะคะ ใช้งานด้วยจริงได้จริง นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ อ่า เห็นได้ชัดจะเป็นกันชนนะคะ ท้ายของ Hamer นะคะ คือลูกค้าเน้น Hamer เพราะว่าคือ การใช้งานมันจะค่อนข้างแข็งแรงทนทานกว่าแบรนด์อื่นนะคะ แล้วก็ชิ้นงานเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะสวยนะทุกคน นี่มีตา Hamer ด้วย มาพร้อมนะคะ ไฟเลี้ยวตรงนี้ รถคันไหนมีเซ็นเซอร์นี่ค่ะ Hamer เขาก็มีอ่าเซ็นเซอร์สามารถติดตั้งได้นะคะ ตัวนี้เอาไว้ใส่อ่าห่วงสีแดงนะคะ แล้วตรงนี้เอาไว้ใส่ดุ้นนะคะ แบบแบบลากเรือนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ ลูกค้าต้องแยกนะคะ ซื้อเพิ่มนะคะ ตอนนี้ลูกหมูติดกล้องมองหน้ามองหลังให้ลูกค้าด้วยติดตรงนี้ อ่า ต่อมานะคะ จะเป็นฝาครอบกระบะท้ายนะคะ เป็นตัว F O R D นะคะ ยิงซิลิโคนเหมือนเดิมค่ะทุกคน แล้วก็ตัวหนังสือลูกค้าเลือกเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ อันนี้ติดแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ มาพร้อมนะคะ ข้อฝาจับท้ายนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กไลเนอร์มาจากโรงงานนะคะ อันนี้ลูกค้านะคะเพิ่งเอาไปใช้ขนของมานะคะ ลูกค้าจะเอาไว้คันนี้เอาไว้ทำมาหากินเลย มาเดี๋ยวเรามาดูกันด้านในดีกว่าค่ะ อ่า ด้านในตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า multifunction มี cruise control นะคะ control ในส่วนของหน้าจอนะคะ ถ้าใครอยากดูสเปคที่ลงลึกกว่านี้อ่าลูกหมูจะทำคลิปไว้นะคะ ก็เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้ แต่ว่าคลิปนี้ลูกหมูจะไม่ลงลึกนะคะ ขออธิบายเน้นของแต่งมากกว่า อ่ะ ต่อมาในส่วนของด้านนี้ control ในเรื่องรับโทรศัพท์โทรเข้าโทรออกนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ตรงนี้ได้เลย หน้าจอเป็นเวอร์ชัน สามจุดสี่ Android ใหม่นะคะ สามารถเล่นไฟล์วิดีโอแล้วก็ iOS ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ อ่า แล้วก็นี่นะคะ เป็นระบบ manual ปรับแอร์นะคะ เครื่องเสียงนะคะต่างๆนะคะ แล้วก็เกียร์เป็น หก speed นะคะ ออโต้นะคะ รุ่นนี้มีเกียร์ธรรมดาด้วย แต่ก็ราคาก็จะอ่าถูกลงกว่านี้นะคะ กล้องนะคะ ถ้าอ่าลูกหมูติดกล้องตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ติดตรงนี้แทนนะคะ ตอนเราถอยอ่ะมันจะขึ้นตรงกล้องถอยด้วยนะคะ บางคนถามว่าอ้าวทำไมไม่ขึ้นตรงหน้าจอ ถ้ารุ่น XLT อะค่ะ cab อะเขาจะตอนที่เราถอยอะเขาจะเห็นแค่เซ็นเซอร์เท่านั้นจะไม่มีรูปภาพขึ้นบนหน้าจอนะคะ แต่ถ้าอ่ารุ่น Cab XLT คันไหนที่ถอยแล้วมีอ่าหน้าจอแสดงถอยตรงนี้นะคะ ก็อ่าแล้วแต่บางคนอาจจะไปจูนมาหรือว่าติด Android ข้างนอกเพิ่มนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะลูกหมูก็ติดกล้องแบบนี้ให้ลูกค้าค่ะ เบาะหนังตัวนี้ลูกหมูติดให้นะคะ ติดตั้งให้ เพราะเดิมๆของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะผ้า อ่าโอเค ขอคร่าวๆประมาณนี้ค่ะทุกคน ฟิล์มเนี่ยลูกหมูติดให้ลูกค้านะคะ ข้างหน้า หกสิบ นะคะ ข้างๆ แปดสิบ นะคะ ติดเป็นแบบเซรามิกนะคะ ทุกคน จากกัน ยู วี นะคะ อ่าโอเคค่ะสำหรับใครนะคะ เดี๋ยวลูกหมูสรุปเลยสำหรับใครที่อยากแต่งชุด Hammer แบบนี้นะคะ ทักหาลูกหมูได้นะคะ ลูกหมูก็พร้อมยินดีให้คำปรึกษาทุกรุ่นนะคะ หรือนะคะใครที่จะเลือกเป็นโปรนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนนานสูงสุด สี่ ปีนะคะ แล้วก็จะเพิ่มส่วนต่างในส่วนของชุดแต่งนะคะ ก็ลองทักมาคุยกับลูกหมูค่ะ ลูกหมูก็ยินดีให้คำปรึกษาเลยสำหรับวันนี้นะคะ ลูกหมูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ